สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็มาสั่งของที่ สำนักลพบุรีนะครับ เพื่อมาส่งสมาชิกนะครับ มีสมาชิกทุกจังหวัดนะครับ ตอนนี้มาส่งสมาชิกที่ลพบุรีนะครับ มานำสินค้าที่ลพบุรีหลายอย่างเลยครับซีมินดิ้งชาเขียว เกฟซีอี เลซิติน นะครับ หลายอย่างเลยครับ น้ำทับทิม ปัญจภูตะนะครับ ตอนนี้ขับรถมารับของแล้วครับ จะนำไปส่งสมาชิกนะครับ ให้สมาชิกทุกคนมีรายได้แล้วก็สุขภาพดีนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับกำลังขับรถกลับมาเพื่อไปส่ง สมาชิกที่บ้านเบิกลพบุรีนะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ภูมิแพ้ภูมิเพี้ยน ภูมิบกพร่อง ภูมิคุ้มกันบกพร่อง แห้งเร็วเหี่ยวเร็ว แก่เร็วจะไม่เป็นกับทุกท่านนะครับ เพราะทานอาหารเสริม น้ำมันปลา ซีมินดิ้งมีวิตามินรวม วิตามิน B วิตามิน A แร่ธาตุกว่า 72 ชนิดนะครับ เลเซติน ขับไขมันที่พอกตับนะครับ ชาเขียวป้องกันมะเร็งกว่า 25 ชนิด มะเร็งเม็ดเลือดขาวสำคัญที่สุดนะครับ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีรายได้นะครับ นี่ตอนนี้จะไปส่งแล้วครับ สวัสดีครับ